เอา โอ้ย สวัสดีครับ คลิปนี้มาโรงงานกันหน่อยครับ ทีมงานณรงค์ทรัพย์ครับ โรงงานเหมาอีกแล้ว ย้ายแมคโครมาถึงบ่อเรียบร้อยครับ วันนี้ ฟ้าเปิด แดดออกเปรี้ยงเลยครับ เท่าแก่ก็ขับรถ เทรลเลอร์ครับ ไป ลุยครับ งานก็น่าจะหลายวันอยู่ โอ้ โอ้ เบาเบาเบา ยาวเลยยาวเลย ยาวไปยาวไป โอ้เครื่องแรงแท้คันนี้ควันดำปีเลย รถไม่หรู โอ้ ตำนานเลยครับ รถ ทีมงานก็มาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วครับ ไม่แต่รอๆเลยครับ น้ำก็สูบไปเมื่อวานครับ ใกล้แห้งแล้ว ขุดคันกั้นน้ำออกครับ ปาด มีแต่ดินเปียกๆเลยอ่ะ เอา เสียวเล่มาวะ คันแรกเลยคันม่วง ประเดิมเที่ยวแรกเลย ลงให้น้ำไหลก่อนครับ มีสามช่องนะที่เป็นคันกั้นอ่ะหนึ่งสองสาม ที่ขุดไว้ปีที่แล้วอ่ะ เอาคันม่วง เที่ยวแรกเลยครับ
ถ้าคันเขียวจมแล้วเนี่ย
<laughs>
คันเขียวอ่ะจมแล้วถ้าคันเขียวอ่ะ
ไม่น่าจมแล้วดินแข็งอยู่ <laughs> จัดหนักๆเลย จัดหนักๆเลย โอ้อากาศร้อนมากครับ โอ้น้ำไหลแรงครับ เครื่องสูบก็อยู่ฝั่งนี้ วันนี้น่าจะแห้งครับ แบกเต็มกล่องครับ แบกเหมือนเดิมเลย ไปที่ไหนก็แบกครับ ช่วงนี้เจอแต่งานเหมา งานเหมาตลอดเลยครับ โอ้ ดินเปียกๆครับ ล้อหน้าจมแล้ว โอ้ แบกของแท้เลยด้วยดิ ไป โอ้เที่ยวแรกสบายสบายครับ กันต่อไปครับเสี่ยแชมป์ครับ ยังเหลืออีก ประมาณสองคันมั้งที่จะเข้ามาอีกครับ ยังมาไม่ครบ เที่ยวแรกไปก็เป็นรอยแล้วนะ รอยหนืดแล้ว อย่างนี้แหละครับ หน้าฝน ดินเปียกทั้งนั้นเลย โอ้ ดินทรายก็จะอยู่ประมาณเม็ดกว่าๆ ดินทรายลึกครับ จ้วงจ้วงเลย เออ ไวจัดเลยครับ โอ้ จมแล้วอ่ะ โอ้ เรียบร้อยคันม่วง ไปดันรถก่อน ไปดันรถ จะตกทางแล้วหนู เออ ไปไปดันรถให้เขาก่อน เอ้ย โอ้ดืดแล้วดืดแล้ว โอ้ เรียบร้อยเอ้า โอ้ เอาแล้ว มิดล้อเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เบรกเบรก
มันจะตกคลองดิ มันไม่ได้จม
ตกคลองเลยนะ โอ้เอาอีกแล้วคันม่วง
ตัวงัดเลยเท่น
อู้ลง ลงคลองเลยนะนี่
ลึกเลยนั่นแหละขับลงดื้อๆเลยเหมือนมันนั่นแหละ ขับรถโง่
เอาแล้วขับโง่ๆอีกแล้ว คันเดิมเลย เอา ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่มั้ง หนักด้วยอ่ะเต็มกล่องด้วยอ่ะดินอ่ะ เอา โอ้ยเออ เออสวย เจ้าเจ้าเจ้า เออ มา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  โอ้โอ้กัดไม่เลย โอ้ ขัดไม่เลยหนักบาหรือเปล่าฝั่งซ้ายด้วย
บอกลุมลุม
โอ้นี่ต้องเบี่ยงมานี่ได้อยู่
เอ๊ะ เสียเสียบอลเจ้าอ่ะ
<laughs> ลึกซะด้วยครับ เอาเดี๋ยวกลบก่อน น่าจะเป็นรอยที่น้ำน้ำไหลเซาะ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปตัดเอา
โอ้ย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 ดูดักเลยดูบอกเลยแต่แม่ร้านลงเนี่ยเลย โอ้ยลงนะ พอ โอ้ยโอ้ย ไปต้องเมื่อพอเลย